นมัสการครับอาจารย์
เอาเจริญพร
ครับ อาจารย์มื้อนี้มานำส่งบุญให้ เอฟ ซี ครับผม
เอาสาธุสาธุสาธุ
ครับอัน เอฟ ซี เพิ่นเห็นว่า ทางวัดกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะก็มีทั้งส่วนกุฏิมีทั้งในส่วนของปูกระเบื้องโบสถ์ที่กำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ครับ มานี่เพิ่นก็เลยอยาก ร่วมบุญนำ
อ๋อสาธุสาธุอ่าสาธุ
ครับอยากซอยเฮ็ดซอยสร้างนำ ครับก็มี หลายอยู่ครับทั้ง เอฟ ซี ที่เพิ่นได้โชคได้ชัยนำทั้งผู้เพิ่นอยากจะเฮ็ดบุญ เสริมบารมี
อ่าอ๋อขอให้เจริญขอให้เจริญ
ครับ ครับก็มีโอ้หลายอยู่เดียวอาจารย์หน้ากระดาษหนึ่ง
มา
ครับเอาเดี๋ยวผมอ่านไล่ซีสู่อัน อ่า เอฟ ซี ฟังก่อนเด้อบาดนี้เด้อ ครับก็มีผู้เพิ่นบ่อยากให้ประกาศนำก็มีก็สิบ่อ่านเนาะครับเนาะ ครับ อ่าก็มีพ่อวิบูลย์ถาวรเลิศนะครับ แม่นฤมลอุ้มแตงคุณลำดวน คุณอุทัยฉันมิตรและครอบครัวคุณพ่อขจรฤทธิ์ คุณการตะพงศ์ สารเสวกคุณพเยาพิมพ์เพราะ คุณสิริรัตน์ คุณอัศดาพรคนคล้องและครอบครัว นางสาวพรศรีรอบรู้นางอัญชลีราชวงศา ครับนายสุรสิทธิ์รอบรู้และครอบครัวอันนี้ผู้ใดเนาะนี่ซื้อนี่เนาะ
โอ้โธ่คนมีโศกคนโทษแต่ว่า
<laughs> คนไม่โชค
อืม
ครับผมแล้วก็คุณอาคุณอานงจันขาว คุณละไมวงเตชะ คุณนก เอฟ ซี สายบุญชลบุรี คุณกองมณีว่องไว แล้วก็ เอฟ ซี สายบุญชลบุรีนะครับ คุณ คุณแม่นีกทม ครับ คุณเมธามหามน ครับผมกะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับกับสิมีทั้งอ่า เพิ่น เพิ่นโอน มาที่บัญชีของผมนำเพราะว่าเพิ่นก็ฝากไปหลายหม่อง
อ่า อืม
นะครับแล้วก็ ที่โอนผ่านบัญชีของคนมีโชคนี่ก็ อ่า หมื่นสี่ร้อยสิบบาทครับผม
อืมสาธุสาธุ
ครับ ครับแล้วก็ในส่วนที่ว่าเพิ่นทำอ่า กับพระอาจารย์โดยตรงนะครับ ครับผมก็ให้ไปบัญชีพระอาจารย์โดยตรงนะครับกับหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ
อ่า อืม
นะครับก็รวมทั้งหมดครับผมกับสองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบบาทครับผม
อืมสาธุสาธุสาธุ ขอให้เจริญขอให้เจริญเจริญในหลาย
ครับ ครับ อันนี้โชว์โดนไม่ได้ครับเดี๋ยวช่องสิถือปิด นะครับเนาะ เอาพระอาจารย์วันนี้ก็สิได้ถวายพระอาจารย์ได้คำบัน
อ้าว
สาธุสาธุสาธุนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะช่วงนี้เขาคือเขาบ่สะดวกบ่หยังกับเรื่องของบุญเรื่องของการทำบุญมันก็อยู่ที่ทำแล้วเขาต้องสบายใจแล้วเขาบ่เดือดร้อน
อ่าแม่นแม่น
นะครับมีจังค่อยทำเนาะอาจารย์เนาะ
เออบ่มีกับบ่ต้อง
ครับแต่จังไดเพิ่นเห็นเพิ่นยกมืออนุโมทนาเพิ่นก็ได้บุญแล้วแม่นบ่ครับอาจารย์
อืมแม่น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 ก็ให้ใจเฮาสะอาดนะ
ครับ ครับผม
คิดไปเออนั่นแหละก็ว่ายกมือใส่หัวบาทสองบาทก็บ่เป็นหยัง
ครับ
นี่เฮ็ดบุญบ่แม่นว่าสิเจาะจกว่าหมื่นสองหมื่นนี่
ครับ
บาทหนึ่งห้าสิบตังค์เฮาทำด้วยใจบริสุทธิ์บริสุทธิ์จิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นี่
ครับผม
มันก็ได้แล้ว
ครับ
มันสิสลึงนึงก็สร้าง
ครับ
บ่แม่นว่าสิเป็นจำนวนเงินมากหลาย
ครับ
มากสำหรับเพิ่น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 มี
ครับ
อันซุมเฮาบ่เฮาเฮาบ่ใครมีเฮาก็ตามนั่นเฮาจังซี่นะ
ครับ เอาบาดนี้ก็
เอาท่านก็สิให้พรตัว
ครับเดี๋ยวผมสิได้หยาดน้ำเด้อบาดนี้เด้อ
อืม
เอาบุญนำกันนะครับ
โอ้ยขึ้นมา ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปริตังตุมหัง ขิปปะเมวะจะมิตันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโตยะถามณิโชติระโตยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันเตอายุวโนสุขังพะลัง สาธุขอให้มีความสุขหลายเด้อคนมีโชคและผู้ที่ร่วม
สาธุสา ธุ
ทำบุญนำมันนะสาธุสาธุ
สา ธุ
เอาเปิดพัดลมมันโอ้ยฮ้อน โอ้ยสนิทปิดตัว
เปิดแล้วเหรอครับอาจารย์
เปิดเปิดฮ้อน
มัน มันวือวือไหมครับอาจารย์ครับพัดลม
เอาเราจะได้เบาบ่โอ้ลืมตัวลืม
ครับ <laughs> บัดนี้ <laughs> อาจารย์ครับ
ลืมก็พอ
อัน
ว่า
คือได้ยินแววๆว่าพระอาจารย์ฝันดีแห้งเถอะเมื่อคืนฝันว่าอย่างไรเนาะบอกสู่ฟังแหน่เปียงครับ
เนี่ย อ๋อนี่ ได้ยินน้ำไผ่ก็สิหูดีเถอะ
เอาผมได้ยินนะแหม่ <laughs> ได้ยินว่าอยู่นี่นี่
มาอ๋อเดี๋ยวเอามันก็บ่ได้ฝันโดนฝันยาวหรอก
ครับ
กับฝัน ว่าอัน โยมที่เอาไข่มาถวายงวดที่แล้วนะ
ครับ
เพิ่นกลับคืนเอามาเอามาอีกมาถวายอีกงวดนี้
ที่มาถวายหกสิบสามหน่วย
ที่มางวดก่อน เออ
เอากลับขึ้นมาถวายอีกรอบนึง
เออเมื่องวดนี้ก็มาแล้วมามาถวายแล้ว
โอ้ ยมาเหมือนทั้งอันผู้หญิงกับผู้ชายเนาะอาจารย์
อ่า มาหมด
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
เออที่มาถวายสามคืนงวดนั้น
ครับ
นั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ เลยถามเพิ่นว่าพากันมาหยังเพิ่นก็เลยว่าเอาไข่มาถวายพระอาจารย์ว่าซั่น
ครับผม ครับ
ใช่ล่ะคือบ่เห็นว่าซั่นเนาะโอ้กำลังนำคนมาอยู่ครับว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ครับ
อันทั้งหมดมันสิเป็น มันสิมีหกสิบเอ็ดคันเด้อพระอาจารย์ว่าซั่นไข่น่ะ
หกสิบหกสิบเอ็ดคันรถ
อืม
บู๊เสียไปไว้ใส่แน่บัดหกสิบเอ็ดคันรถ
อืม ว่ามันสิมีหมองจอดเพิ่นก็เลยบอกไปถามมันคือมีครับมีผมจัดการเองว่าซั่นเพิ่นว่าซั่น
ครับ ครับ อืม
เพิ่นก็มาจอดเลี้ยงกันไว้บัดนี้
ครับ
ก่อนสิกลับเพิ่นลาบัดนี้ บัดนี้เพิ่นถวายเรียบร้อยเพิ่นลากลับ
ครับ
หมายว่าผมกลับก็ได้พระพระอาจารย์ว่าซั่น
ครับ
กลับไป บ้านเพิ่นสิปอรถไปนำเพิ่นเบ้าไปในบัดนี้ก็ได้ตามเอาเพิ่นลากกลับ
ครับ
หมายว่าผมกลับก็ได้พระพระอาจารย์ว่าซั่น
ครับ
กลับไป บ้านเพิ่นสิปอรถไปนำเพิ่นเบ้าไปในบัดนี้ก็ได้ตามเอาผมบ่พากันรถเมื่อนำว่าซั่นบ่ครับผมบ่รถมาอยู่เพิ่นมาหับแล้วต่างหากแล้วว่าซั่นรถจอดเตรียมไว้ในรถ
โอ้ รถหกสิบเอ็ดรถขนไข่หกสิบเอ็ดคัน
อืม
เอามาถวาย
อืม
แล้วก็ถวายทั้งไข่ถวายทั้งรถ
อืมจอดไว้นี่เลย
จอดไว้นี่เลยบ่ครับ
อืม
อืม
มันก็ซ้ำนั่นน่ะ
ครับเพิ่นมาเห็นเห็นเพิ่นมาที่เพิ่นมาเพิ่นมาจากคนครับ
มาหกคน
หกคนติ
เพราะว่ามางวดแรก ที่มามือขึ้นแรกงวดมันมามาสองกับผู้ชายผู้เว้าที่ที่ทักนี่ผู้หนึ่ง
ครับ
คืนที่สองผู้หญิงมาสาม
ครับ
แล้วก็คืนสุดท้ายมาผู้หนึ่ง
ครับ อืมมาหกคนติ
มานำกันมาพร้อมกันที่บัดนี้
ครับมาพร้อมกันทั้งหกคน
อ่า
แต่ว่าหังรถขนไข่มีหกสิบเอ็ดคัน
อืมก็ได้ถือขั้นละโอ้ สิบขั้นต่อคนตัวเนาะ
ครับแต่ว่าคนขับรถนี่คือสิบ่เห็นดอกมันบ่คือจังไดครับ
อืม
โอ้เห็นแต่รถมากก็คือจอดเรียงรายสายอยู่รถติ
อืมอืม
ป๊าดไข่หกสิบเอ็ดคันรถ <laughs> โอ้ย
นั่นก็ตอนนั้นน่ะก็เลยเพิ่นก็ลากกลับกันก็เพิ่นก็เพิ่นก็บอกกลับต้องรถเนาะก็จอดไว้นี่แหละ
ครับผม ครับ ป๊าดงวดนั่นได้ไข่หน่วยเดียว งวดต่อมางวดศูนย์หาได้ไข่หน่วยเดียว งวดต่อมาไข่หกสิบสามเออไข่หนึ่งฟองเนาะงวดศูนย์หา งวดต่อมาหันไข่ งวดที่งวดที่งวดที่แล้วมาครับไข่หกสิบสามฟองเนาะ
อืม
หกสิบสามฟองรอบนี้มา
ขั้นหนึ่งมาขั้นใหญ่โดยที่แรก
ครับตอนแรกมาขั้นหนึ่งก่อน
อืม
ครับแต่ว่ายกไข่ขึ้นมาถวาย
อืม
อ่าตอนแรกยกขึ้นมาเก้าสิบสาม
เออ
บานี้ได้ยินเสียงผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าเอ้า คือบ่เอามา ให้มันครบร้อยหกฟอง
อืม
เพิ่นก็เลยไปเอามาครบนะครับอันนี้รอบที่แล้ว วันนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี้มาหกสิบเอ็ดคันรถบัดนี้ใคร อืมแต่ว่า
บอกบอกบอกคนนั้นล่ะบ่เอาอีกแล้วบัดนี้พอแล้ว
ครับ บ่ เบาอีก
อืม
<laughs> มันมีผมเก็บ
มันมันบ่มีหม้องเก็บไข่แล้ว
<laughs>
เอาซ้ำนี่ละ
งวดนี้เอาซ้ำนี้งวดหน้าจะเอามายังซี่บ่
เออเออ
เนาะครับเนาะ
เออวันนี้หาแจกคนก่อนตัวเนาะ
ครับ
มันจะสิใส่มาจังไหนเนาะมันต้องไปแจกญาติโยมยังก็ไปไปตัวเนาะ
อืมแม่นอยู่อาจารย์ ใครแจกบ่หมดเดี๋ยว มันสิเน่าเนาะ
หัวก็จังซั่นแล้วเนาะ
ครับแจกคนให้หมดก่อน งวดหน้าจังค่อยให้เพิ่นเอามาถวายอีก
อืม
โอ้เอาโอ้ฝันดีครับแท้เด้ครับนี่พระอาจารย์
นั่น
คนสิบ่ถูกหมดประเทศซะบ่งวดนี้
โอ้ย ตีทะเลบ่
สาธุสาธุฮะ
ตีทะเลสมบ่
ก็ก็บ่ตีแล้วของ ตีไปแล้วรอบนึงเนาะให้นำเสนอ
ก็
เอฟ ซี เพิ่นไปแล้วไหมครับ
อืมอันนี้
ตัวเลขก็เป็นเลขตัวเก่าเนาะ
เอออันนี้มันก็เป็นแค่ความฝันเด้อ
ครับ
อย่านั่น พิจารณาเอา
ครับ
เอาความฝันให้ฟัง
ครับผม เอาวันนี้ในส่วนกุฏิเลยครับพระอาจารย์มีความคืบหน้าเป็นจังไดแล้ว
เมื่อนี้เพิ่นใส่หน้าต่างตัว
หน้าต่างมาแล้วเนาะ
หน้าต่างประตู
ครับหน้าต่างกับประตูกุฏิมาแล้ว
อืม
ครับ
เพราะว่าเพิ่นติดประตูหน้าต่างเรียบร้อยก็สิ สร้างไฟก็สิเข้า
ครับให้หน้าต่างกับประตูแล้วก่อน
เออ
สร้างไฟเข้ามา
มาติดไฟบัดนี้
สร้างสียังไม่มั่นก้นบอกกัน
บอกมานำกันชุดเดียวกัน
อ๋อสร้างไฟกับสร้างสีสุดเดียวกัน
อ่า อ่า
อ๋อ
นะครับไปถ่ายหน้าต่างให้เพิ่นเบิ่งนำ
ครับ
นะ
ในส่วนของสร้างกระเบื้องเลยครับบัดนี้จังไดสร้างกระเบื้อง คำนวณกระเบื้องมาขาดครับมื้อนี้พระอาจารย์ไปซื้อกระเบื้องมาอีกสิบห้ากล่อง
เป็นหยังดอกคนเฮามันมีผิดพลาดได้นะ
ผิดพลาดได้เนาะ สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งอ่ะกับนี่ก็เป็นความคืบหน้าในส่วนกุฏิครับผมฝ้าก็ อ่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าเหลือเฉพาะถ้าใช้ไฟแล้วก็สิทาสีเนาะครับเนาะ ในส่วนของฝ้า นะครับ ก็รอให้ช่างหน้าต่างครับตอนนี้เพิ่นก็ กำลัง ทำงานครับผมช่างหน้าต่างกับช่างประตูนี่ครับเพิ่นมาติดประตูครับผมแล้วก็มาติดหน้าต่างครับผม หลังจากติดหน้าต่างแล้วเสร็จครับช่างสีกับช่างไฟก็สิเข้ามาดำเนินการต่อครับผม ก็คาดว่าอีก บ่เกินอาทิตย์นึงน่าจะแล้วเสร็จครับผม นะครับ ช่างกระจกครับผมช่างประตูหน้าต่างครับกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลยครับผม อ่าเดี๋ยวต่อไปแอดสิไปให้เบิ่งในส่วนของ อ่าปูกระเบื้องครับ ปูกระเบื้องนี่ก็บ่ได้น้อยหนาครับผม โอ้ยแดด ฮ้อนๆเพิ่นก็ บ่เซาปูครับ แดดฮ้อนๆก็นั่งปูอยู่อันนี้ ห่มเพิ่งจะมาถึงเลยครับนี่ ห่มห่มต้นไม้หัวตาสิมาฮอด ก่อนหน้านี้เพิ่นก็นั่งตากแดดละปูกระเบื้อง จังว่าผมว่าอยู่โอ้สิมีคนเป็นลมบ่น้อสนอก
สร้างยาแนวเนี่ยสร้างยาแนวเนี่ย
<laughs> สร้างอย่างนี้ครับ
สร้างยาแนว
<laughs> ครับ <laughs> ครับผู้ยาแนวกับยาน้ำก้นครับผู้ปูกับปู ครับ มื้อนี้ก็แล้วว่าสั้นครับสร้างเพิ่นว่า <laughs> แล้วบ่ครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ยังยังยังว่าสั้น <laughs> สองสามมื้อเนาะครับเนาะ
ปูกับปูตากแดดเนาะ
เออ อ่านี่ครับ ด้านหลังแล้วมาแล้วครับตอนนี้เหลืออยู่ด้านหน้านี่ครับเราก็ยาแนวครับ อีกประมาณสองสามวันก็แล้วเสร็จครับผม
มันอยู่ไหนมันอยู่กรุงเทพ
น้อง น้องคลิปครับ อ้าว นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับในส่วนของปูกระเบื้องอุโบสถ วัดพระอาจารย์ไข่ครับผม อ่าเดี๋ยวจังไหนหลังจากที่แล้วเสร็จแล้วแอดก็จะมาทายให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม